สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องพริกพันธุ์ไหนดกกว่าเขาที่สุด ซึ่งมี FC ถามบ่าวต้นมานะครับว่า บ่าวต้น พริกอีหยัง พันธุ์อันใด พันธุ์อะไร มันดกกว่าเขา ดกที่สุดว่าจั่งซั้นนะครับ เป็นคำถามที่จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ว่าพริกพันธุ์ไหนมันดกกว่าเขาที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะหาพันธุ์พริกมาปลูก ว่าพันธุ์ไหนมันดกที่สุดเนี่ย พี่น้องถ้าปลูกขายนะครับ ปลูกเพื่อการตลาดเนี่ย พี่น้องหาตลาดให้ได้ก่อน หรือมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไหมนะครับ มีตลาดลงไหม เราดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เพราะบางสายพันธุ์เนี่ย บางทีเราปลูกแล้ว ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด หรือเขารับแต่ไม่เยอะนะครับ คือว่าเอาบ่หลายนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูตลาดของเราก่อนว่า เขาต้องการสายพันธุ์ไหนมากที่สุดนะครับ สำหรับพันธุ์พริกที่นิยมปลูกกัน ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีอัมพวาโก อัมพวาพลัส ทรัพย์เจ้าสัว เรดธันเดอร์ ซาคาตะ อย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่าง พันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากที่สุดนะครับ และหลายๆ คนในหลายสวนที่ปลูก มีระบบน้ำ มีระบบการดูแลที่ดี ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นยา ฮอร์โมนเสริม อาหารเสริมต่างๆ ดีนะครับ ทุกสายพันธุ์ที่ผมว่ามานี้ ดกทั้งนั้นนะครับ แม้กระทั่งผมเองปลูกหมุนเวียนมาหลายสายพันธุ์อย่างที่ว่ามานี้ ก็ดกทุกสายพันธุ์นะครับ มันก็จะมีบางสายพันธุ์ที่มันเป็นลูกใหญ่หน่อย อย่างเช่นพริกฮอต 40 ของศรแดงอย่างนี้นะครับ พวกอัมพวาโก อัมพวาพลัส ลูกก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ รองลงมาจากพริกฮอต 40 นะครับ การที่มันจะดกไม่ดกนะครับพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับการดูแลของเรานะครับ ขึ้นอยู่กับดินที่เราปลูกด้วยนะครับ เพราะว่าดินแต่ละพื้นที่มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราบำรุงปรุงแต่งอาหารเสริมต่างๆ หรือปุ๋ยหลักทางดินก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งผลผลิตมันออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ พริกพันธุ์เดียวกัน อย่างเช่นผมปลูกเนี่ย อัมพวาโก อีกสวน เขาก็ปลูกอัมพวาโกเหมือนกันนะครับ มันก็ดกไม่เหมือนกันครับพี่น้องนะครับ ไม่เหมือนกัน ของบ่าวต้นว่าดก ของเขายังจะดกกว่าอีกนะครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักก็คือดินด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าดินมันได้เนี่ย เราจะปรุงแต่งยังไงมันก็จะได้ดั่งใจนะครับ เอาเพลี้ยอยู่ เอาแมลงอยู่เนี่ย ได้นะครับ ดกแน่นอนครับ สายพันธุ์ไหนๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องเป็นสายพันธุ์ที่บริษัทหลักๆเขาขายนะครับ อย่างเช่นบริษัทศรแดงอย่างเงี้ยนะครับ พวกอัมพวาโก อัมพวาพลัส พวกพริกฮอต 40 ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการนะครับ แล้วปลูกแล้วปรุงแต่งมันก็ได้ดั่งใจด้วยนะครับ สำหรับพันธุ์ที่ผมว่ามานี้ แล้วพันธุ์อื่นล่ะ พันธุ์อื่นๆที่พี่น้องเราปลูกมันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ มันก็บอกกันไม่หมด เพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะมีตลาดของเขานะครับ เขาก็สามารถที่จะปลูกพันธุ์อื่นๆได้ แต่พันธุ์ที่ผมว่ามานี้เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกและตลาดต้องการมากที่สุดนะครับ สำหรับพี่น้องที่ถามบ่าวต้นมาว่าพันธุ์ไหนดกที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่าวต้นก็ตอบได้เลยว่า มันขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางใบ จำพวกอาหารเสริมต่างๆ โดยเฉพาะการดูแลพวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับ เพราะว่าพวกเพลี้ยพวกแมลงเนี่ยโดยเฉพาะพวกเพลี้ยตัวอ่อนจำพวกไรขาวไรแดงพวกวีขาวนี้นะครับ มันเป็นตัวนำเชื้อพาหนะไวรัสมาสู่พริกของเรานะครับถามว่ามาจากทางอื่นมีไหม มาจากทางอื่นก็มีบ้างนะครับ มาจากทางดินมาจากลมจากอากาศนี่ก็มีส่วน แต่ว่าหลักๆเนี่ยมันจะมาจากพวกแมลงจำพวกปากดูดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาแมลงอยู่นะครับ ไม่มีแน่นอนไม่เป็นครับจำพวกไวรัสใบด่างเนี่ยนะครับ แล้วก็จำพวกแมลงวันทองนะครับจำพวกแมลงวันทองเนี่ยก็จะมารบกวนเราต่อเมื่อพริกเราเริ่มติดฝักติดลูกแล้วนะครับ ก็จะมาวางไข่เอาไว้ที่ดอกของพริก เอาไว้ที่พริกอย่างเล็กๆนะครับ ที่ลูกมันยังเล็กอยู่ พอลูกมันเริ่มใหญ่ ไอ้เจ้าไข่มันก็จะฟักตัวเป็นหนอน แล้วก็ชอนไชกินอยู่ข้างในนะครับ ก็ทำให้พริกเราเน่านะครับ คือมันมีหลายโรคครับพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องที่ปลูกพริกมาหลายปี ปลูกเป็นมืออาชีพ เขาจะรู้ดีนะครับว่าพริกเนี่ยมันหลายโรค เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกพริกได้ ปลูกพริกได้สวย ปลูกพริกได้ดก ปลูกพริกแล้วไม่มีแมลงมารบกวน พริกไม่เน่า ดอกไม่ร่วง ฝักก็ไม่ร่วง กุ้งแห้งก็ไม่เป็นนะครับ กุ้งแท้กุ้งเทียมก็ไม่เป็นเนี่ย เก่งมากๆนะครับ ถือว่าระดับขั้นเซียนเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ปลูกแล้วไม่เจอปัญหาใดๆ แต่ส่วนมากนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเซียนขนาดไหนปลูกมา 20 ปี 30 ปี ส่วนมากแล้วจะเจอปัญหากันทุกปี ทุกรอบที่ปลูกนะครับ อยู่ที่ว่าจะพบมาก เจอมากเจอน้อยนะครับ สำหรับปัญหาที่ผมว่ามานี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคของพืช การใช้ปุ๋ยใช้ยา ใช้ตัวไหน ก็ปราบเพลี้ยไม่อยู่ สอบถามฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลาบ่าวต้นก็จะมาตอบคำถามให้กับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จในการทำเกษตรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ